ครับสวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวสิพาไปเบิ่งอาคารเนาะ อาคาร อาคารผู้โดยสารเนาะ ผู้โดยสารขาออกก็ซะนะ ไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ไปไปดู นะครับตอนนี้ Winya อยู่อาคารจอดรถเนาะ ชั้นที่ห้า โอ้โหเขามาเย็นเชียบพี่น้อง <laughs> เขามาในนี่เย็นเชียบเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ บรรยากาศนะ <coughs> บรรยากาศ โอ้ยบ่ต้องห่วงพี่น้องบ่มีการโดนแดด นะครับพี่น้องขันมาแล้วบ่มีการโดนแดดเลย สบายสบายเลยยางเย็นสบายเย็นฉ่ำ ถ้าที่ต้องห้ามเขาจะห้ามบ่ดูดบุหรี่เด้อครับเด้อ นะ no smoking เด้อครับเด้อห้ามสูบบุหรี่เนาะ จังใดก็ขอฝากถึงพี่น้อง นะผู้มาสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะ เฮาจะสิมาดูด อ่าบุหรี่นี่เขาเจ้าห้ามอยู่ในเขตของมวลชนเนาะครับคือประชาชนหลาย มากมายโอ้ย ไม่เห็นใจจังดิพี่น้อง รถแท็กซี่ไหม เบิ่งเด้อ รถแท็กซี่นี่ว่าจึงว่า เขาแถว ผู้โดยสารเลยถ่าถ่าเลยเบิ่งเบิ่งดูพี่น้อง ถ่าคิวเลยเบิ่งดูอ่ะ อย่างสิขี่คันใดเขาเจ้าสิเรียกเขาเนาะ ว่างว่างสิเนาะสิเรียกเขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องเอารถมาจอดโดยอยู่ตรงนี้มันต้องเสีย เขาคิดเป็นชั่วโมงนำเนาะ นะครับอืม ไปติดตามในอาคารครับ นี่ครับ ผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาออก ไปในด้านขวามือ สถานที่นี่นะครับ ห้าม no smoking นะครับเพิ่นห้ามเด้อเขตปลอดบุหรี่เด้อเนี่ยห้ามบุหรี่เด้อห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าอาคารนำเด้อ นะพี่น้องเนาะ นี่วิไลปิดเปิดประตูเลื่อนอัตโนมัติเนาะ
For remaining passengers, please let your luggage be announced.
อื ม
Thank you.
โอ้บรรยากาศพี่น้องขันเขามาขอนแก่นกันสิ ศูนย์อาหารต่างๆอยู่บริเวณนี้เนาะ อยู่บ่ฮู้ว่าสั้นเทิงมีหยังแน่นะเดี๋ยวย่าสิย่างไว้ช่องนี้กันนะครับเนาะ ว่าเป็นจังไดแน่นะครับ อืม ใส่ใส่ไอ้มือจับ โทษอ่า โทษอ่าจับถ่ายเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศ จุดๆนี้ก็งามเลยพี่น้อง อืม นะครับ จุดนี้ก็งามเลย นะครับ นะ โอ้สวยงาม บรรยากาศนะครับนะ เก็บภาพบรรยากาศ อัน เย็นสบายนะครับอยู่บนอาคาร สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ ถือว่า โดดเด่นนะครับนะความรู้สึกของ Winya ถือว่าโดดเด่นนะครับเนาะ ไปเบิ่งมีอย่างแน่ ขึ้นด้านบนนี่เฉพาะพนักงานเพิ่นว่า เฮาจะขึ้นด้านนี้เฉพาะพนักงานเนาะ สั้นนี่ เป็นอาคารเนาะโอ้เป็นอาคารครับ อาคาร อาคารผู้โดยสารปื๊ดกว้างขวางไปทางไหนพี่น้อง ลองดู กว้างขวางมาก โอ
นกแอร์สวัสดีค้รับ สายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ดีดีห้าเจ็ดเก้าเก้า
โอ้นกแอร์
ดีดี
โอ
ห้าเจ็ด้เก้าเก้า
กว้างขวางมากพี่น้อง
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่
กว้างขวางมากเลย
ณ ประตูทางออกหมายเลขห้า
เด็กเสร็จยัง
ประตูทางออกหมายเลขห้า
ไปเบิ่งเครื่องบินมาเยอะเลย
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารนกเฟิร์ส นก
ไปเบิ่งเครื่องบินเลย
ผู้โดยสาร
เห็น
ค่ะจะ
ที่ถือบัตรที่นั่งนก
ไหมเห็น
ไปถ่ายอยู่นี่แม่เก๋บอกว่าให้มาถ่ายอยู่นี่แม่เก๋จะมาหา
พรีเมียมซีทในแถวที่หนึ่งถึงหกและ
อ้าวไม่เกี่ยวว่าต้องขึ้นเครื่องบ่
พิสุผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษขึ้นเครื่องก่อนครับ
ขึ้นแล้วแต่ว่าสิมารับผู้โดยสารอยู่นี่
สำหรับผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านสามารถขึ้นเครื่องได้ตามปลอดภัยครับ
โอเค ไปเลย
ขอบคุณครับ
ไปดูเครื่องบินมายังนี่ ถ่ายรูปยังนี่เซลฟี่ยัง เอาอาคารกว้างขวางมากพี่น้อง โอ
สายการบิน้ไทยและสายการบินไทยสตาร์
นี่คือ คืออาคารผู้โดยสารนะครับ
เที่ยวบินที่ สี่สาม ขอเรียนเชิญผู้โดยสารซึ่งถือบัตรที่นั่งในแถวที่นั่งที่สี่
สิเป็นผู้ อาอาคารผู้โดยสารขาออก
ขึ้นเครื่องได้แล้ว
หรือขาเข่าเนาะพี่น้องไอ้บ้านเนี่ย
ขอความกรุณา
เดี๋ยวอ่านเบื้องวันว่าขาออกเนาะ
แสดงบัตรที่นั่งพร้อม
โอ้ขาออกสิอยู่ด้านบนนะฮะสั้นบนมากกว่าเนาะ
เครื่องด้วยค่ะ
สั้นบนมากกว่า
ผู้โดยสารที่ถือบัตรในแถวที่นั่งอื่นกรุณารอการประกาศ
ความสะดวกสบายพี่น้องกว้างขวางห้องนุ่มห้องน้ำสะอาดสะอ้านแท้
Thai Survey International
เพิ่นย่างเข้าไปมากมาแล้วนะครับนะ
T G zero four three.
มีสนามบินอย่างแน่
Passenger
ไทย
pass with
สนามบินไทยนะการบินไทย
forty nine to
เวียด
the aircraft at gate number three. Please have your boarding pass and passport ready for inspection.
เวียด เวียดนะครับ
Remaining
เวียเจสเวียเจส
to be announced.
เวียเจสนะครับเวียเจส นะครับเวียเจส ดอท คอม นะ นะครับ เวียเจส ดอท คอม เฮ้บ่ฮู้ว่าเครื่องเรานี่เป็นเครื่องแบบใดเนาะ กรมอากาศยานนะฮะโอ้ กรมอากาศยานเนาะครับเนาะ ตรวจบัตรผู้โดยสารแล้วก็เข้าไปด้านซ้ายผู้โดยสารขาออกโอ้อยู่ชั้นบนนะครับผู้โดยสารขาออกอยู่ด้านบนเนาะอืมนะครับด้านบนขาออกก็หมายถึงว่าออกจากจากขอนแก่นออกไปนะครับแล้วก็ผู้โดยสารขาเข้านะครับขาออกขาออกนะครับร้านอาหารอยู่ด้านล่างนะครับโอ้สะดวกสบายนกแอร์นะครับมีมีสนามบินอ่ามีมีบริษัทใดแนววัฒนศาสตร์เนาะมีแอร์เอเชียนะครับนกแอร์ไทออนนะครับไทออนนะอืมมากมายเลยนะครับกว้างมากนะครับกว้างขวางมากคิดว่าน่าจะสุดยอดในอาคารนี่นะครับกว้างขวางรับคนได้เป็นพันนะครับ Winya คาดว่าเนาะอาจสิรับผู้โดยสารได้เป็นพันคนพุ่นล่ะนะครับอืมอืมสวยงามนะครับบรรยากาศในจุดนี้อืมมีชั้นสองชั้นสองมีอย่างน้อข้างเทิงมีลิฟต์ขึ้นไปเนาะขันยางนี่ก็สิโอ้บ่ทั่วดอกพี่น้องเนาะนี่ครับคืออาคารอาคารผู้โดยสารนะครับกว้างขวางมาก
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ สายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตรสตาร์อัลไลแอนซ์เที่ยวบินที่
นะครับ อืม
ทีทีศูนย์สี่สาม
กว้างขวางมาก
ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารที่เหลือทุกท่าน ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสามในนามของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตรสตาร์อัลไลแอนซ์ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน
อืม สวย ดูดิ
และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ Thank you for waiting.
มีหลายบริษัทนะครับ
Thai Survey International and Star Alliance Flight T T zero four three.
แอร์ เอเชีย นกแอร์ ไทออนนะครับแล้วก็
Will all remaining passengers to board the aircraft at gate number three.
เวีย เจ็ตแอร์คอมนะครับ
On behalf of Thai Survey International and Star Alliance, we wish you a pleasant flight.
แล้วก็ไทย การบินไทยเนาะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าห้าสายการบินนะครับที่มาดูอยู่จุดนี้นะตอนนี้บ่ฮู้ว่าทางอ่าแสดงว่าเช็คจังใดน้อนะครับเพราะ
Thank you.
Winya ก็บ่เคยมานั่งเครื่องจักเทื่อเนาะเอาล่ะบรรยากาศกว้างขวางมากนะครับสามารถที่ว่าผู้โดยสารลงเลงเลยแหละนะครับอยากรู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่ว่าสิเปิดเป็นทางการนะครับเนาะสิเปิดเป็นทางการแล้วก็สนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นเปิดเป็นทางการเมื่อใดเดี๋ยว Winya พาเที่ยวก็อาจสิมาติดตามบริเวณนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่ามีว่าอ่าคนเดินทางมากน้อยส่ำใดนะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศนะครับเย็นสบายพี่น้องเย็นสบายเลยนะ
To board the aircraft at gate number three. On behalf of Thai Survey International and Star Alliance, we wish you a pleasant flight. Thank you.
สุดยอดนะครับ Winya เขามาเบิ่งแล้วรู้สึกว่ากว้างขวางมากนะครับกว้างขวางแล้วก็โดดเด่นนะครับบ่ว่าจะเป็นอาคารจอดรถบ่ว่าเป็นอาคารผู้โดยสารนะครับรอเช็คอินเช็คต่างๆนะครับนะกว้างขวางมากนะครับพี่น้อง Winya บอกตรงๆว่ากว้างขวางมากนะครับแนมไปในผู้โดยสารโล่งเลงเบิดเลยนะครับคือว่ากว้างขวางมากอยากรู้ว่าเขาจะเปิดเป็นทางการมื้อใดเนาะเปิดเป็นทางการมื้อใดแล้วก็เปิดอ่าเป็นสนามบินนานาชาติมื้อใดนะครับอยากทราบคือกันนะครับ ว่าสิได้รู้ว่าอ่าเปิดเป็นทางการแล้วอ่านานาชาติแล้วก็สิมีคนชาติใดแน่ที่มุ่งหน้ามาสู่ขอนแก่นเลย โดยที่บ่ต้องไปผ่านอ่าอ่ากรุงเทพนะฮะบ่ต้องผ่านกรุงเทพเลย มาโดยตรงสมมติภาคอีสานเฮามาขอนแก่นเฮาก็มาโดยตรงเลยแบบนี้นะครับเนาะนะครับโอ้เข้ามาแล้วมันสดชื่นนะเย็นสบายนะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศภาพสิบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่า Winya เอามือถือจับถ่ายเอานะครับว่าขากล้องมัน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ
แบตเบิด
ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตร
นะ
Star Alliance เที่ยวบินที่ ที จี ศูนย์สี่สาม ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่าน
อืม
ขึ้นเครื่องได้ณประตูทางออกหมายเลขสาม ในนามของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตร
อืม
Star Alliance ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ This is the final boarding call for passengers.
ครั บ
Thai Survey International and Star Alliance Flight T G zero four three.
สมอยู่ดอกครับ สมที่ จะเป็น
Would all remaining passengers to board the aircraft at gate number three.
สนามบินนานาชาติ เมือง ขอนแก่นนะ เพราะว่า
On behalf of Thai Survey International and Star Alliance, we wish you a pleasant flight.
พร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ผสมภาษา การสื่อสารต่างๆต่อไปนะครับเนาะแล้วก็ความสะดวกสบายของที่จอดรถ
Thank you.
ความสะดวกสบายของผู้โดยสารที่โดยว่าเอารถส่วนตัวมาก็ได้เซ็กซี่เขาจะมีไว้บริการอยู่ที่จอดเป็นแถวเลยนะ ตอนนี้ออกไปส่งผู้โดยสารอยู่นะครับเอา Winya ค่ะผมมีอย่างไรดอกอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้หรือว่าความอลังการงานสร้างของสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ ถ้ามีโอกาสก็พาครอบครัวมาเดินชมเบิ่งนะครับมากินอาหารที่ทุกสนามบินแซ่บๆก็ได้ มานั่งเครื่องดื่มนั่งทานกาแฟอยู่บริเวณนี้ก็เดินชมเครื่องบินยังก็ได้นะครับนะค่ะ Winya พาเที่ยวผมมีอย่างไรดอกอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบนี้ณสนามบินนานาชาติเมืองขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับ